สำหรับคนที่เกิดวันพุธการงานใครที่ทำงานออฟฟิศดูเหมือนงานจะค่อนข้างสบายๆชิลๆนะคะเพื่อนร่วมงานก็คอยช่วยเหลือกันได้ดีส่วนใครทำค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหรค่ค่ะไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าที่ควรการคิดการตัดสินใจทางธุรกิจไม่รอบคอบมันมีจุดผิดพลาดเยอะธุรกิจเริ่มไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคุณควรจะหาทางแก้ไขจุดบอดในธุรกิจ หรือหาทางพัฒนางานที่เป็นอยู่ให้มีความมั่นคงมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะเรื่องการเงินถือว่าภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะจนทำให้คุณเกิดความวิตกกังวลกลัวว่าจะหมุนเงินไม่ทันซึ่งภาระทั้งหมดก็เกิดจากตัวคุณเองที่ก่อนหน้านี้ไปซื้อหรือไปผ่อนอะไรต่างๆ วิธีแก้ก็คือให้คุณชำระค่านี้สินต่างๆนั้นไปค่ะแล้วก็พยายามอย่าสร้างหนี้เพิ่มให้ผ่านช่วงระยะเวลา3 -4 ถึง4เดือนนี้ไปก่อนแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้นนะคะส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ค่อนข้างดีค่ะมีโอกาสที่จะได้แบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกันหรือได้ร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจกับคนรักช่วงนี้ถ้าจะให้ดีควรหาโอกาสหา,ากิจกรรที่ชอบ ทำร่วมกันจะส่งเสริมให้ความรักของคุณทั้งคู่พัฒนามีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้นค่ะความรักสําหรับคนโสดความรักทั้งหลายในช่วงนี้มีคนเข้ามาชอบมาสนใจคุณมีโอกาสได้บริหารสเสน่ห์แต่การจะเลือกคบใครก็ควรที่จะเลือกให้ชัดเจนค่ะและถ้าจะตกลงคบกับใครจริงๆก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะว่าเขามีแฟนแล้วหรือย,ยังเพราะถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา เราก็อาจจะเป็นฝ่ายมานั่งเสียใจภายหลังได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของสายตาการใช้สายตาในที่มืดหรือสว่างมากเกินไปก็าอาจจะส่งผลกับสายตาของเราได้และระวังในเรื่องของอาการปวดหลังโดยเฉพาะแนวกระดูกสันหลังนะคะโชคลาภมีนะคะแนะนำให้เล่นใต้ดินนะคะเพราะว่าถ้าเล่นบนดินอาจจะยากหน่อยเลขนำช่วของคุณคือเลข3และเลข4ค่ะ